ค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ โครงการใหม่ของเราค่ะเพิ่งเปิดขายนะคะสำหรับที่ดินโครงการพรหมณีนะคะตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง แปลงค่ะ แปลงละ หนึ่ง ไร่นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ สามพัน บาทถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หรือราคาเริ่มต้นที่ล้านสองถึงล้านแปดนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง แปลงนะคะวันจะบอกเลยที่ดินตรงนี้ค่ะ ที่ดินมีวิวเขานะคะ มีน้ำมีเขามีเงินนะคะ ชิดติดคลองกระโดนเนี่ยค่ะเปิ้ลให้ดูเลยค่ะเนี่ยค่ะ มีน้ำใช้ทั้งปีเนี่ยค่ะ สายน้ำนะคะ ท่านจะได้รับไอเย็นจากน้ำเพราะว่าเขาชิดติดคลองกระโดนนะคะสำหรับแปลง L นะคะ ก็จะได้ที่ดินงอกขึ้นมานะคะ เพราะท่านจะได้คลองถือว่าเป็นคลองส่วนตัวนะคะถ้าดูวิวเขาเลยนะคะ ติดเขาถึงสี่เขาเลยค่ะ เขาชะโงกนะคะ เขาฝาละมีค่ะ เขาใหญ่เขาโรงเรียนเตรียมทหารนะคะดูเลยค่ะ อากาศดีทั้งวันค่ะ อากาศสดชื่นปลอดโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีคลองค่ะ ที่ดินมีเขาติดคลองนะคะนี่เห็นไหมคะว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ สิบสอง แปลงนะคะ เราเพิ่งเปิดนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปามาถึงหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ถนนในโครงการเป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้าง เจ็ด เมตรนะคะ ที่ดินนะคะจะต่ำกว่าถนนประมาณ ห้าสิบ เซนค่ะ ท่านอาจจะต้องปรับถมนะคะสำหรับการสร้างบ้านนะคะ หรืออาจจะไม่ปรับถมก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะคะ ที่ดินต้องทำการปรับถมประมาณ ห้าสิบ เซนนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะเพื่อนบอกเลยมีเพื่อนบ้านเยอะมาก ตั้งแต่ขับรถเข้ามาเนี่ยค่ะ มีเพื่อนบ้านตลอดแนวทางเลยนะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ หมู่บ้านมีเพื่อนบ้านที่น่ารักนะคะสำหรับตรงนี้ค่ะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางเข้ามายังซอยเนี่ยประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากแยกจปรสามกิโลค่ะ อยู่ห่างจากโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ ประมาณ หกกิโลค่ะ อยู่ห่างจากน้ำตกสาริกา สามสิบ กิโลค่ะ เขื่อนขุนด่านปราการชลอีก สามสิบ นะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์คแค่ เจ็ดสิบ กิโลเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าเดินทางจากกรุงเทพนะคะ มายังจังหวัดนครนายกก็ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงเศษๆเท่านั้นนะคะ เพราะเราทราบอยู่แล้วว่าจังหวัดนครนายกนะคะ เป็นมรดกทางธรรมชาตินะคะ เป็นเมืองธรรมชาติ เป็นแหล่งผลไม้นะคะ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีบ้านพักที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศนะคะ ที่จังหวัดนครนายกนะคะเปิ้ลบอกเลยแปลงนี้ค่ะ มีเขา มีน้ำ มีเงินค่ะ เห็นไหมคะ ท่านได้กำไรแน่นอนติดเขาถึงสี่เขาเลยนะคะ แถมชิดติดคลองกระโดนด้วยนะคะ มีน้ำใช้ทั้งปีแน่นอนเลยค่ะ ตรงนี้พร้อมหมดแล้วค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาเพื่อนบ้าน พร้อมหมดเลยนะคะ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ สนใจรีบทักมาเลยนะคะ ที่ดินมีเขามีน้ำมีเงินนะคะ ตรงนี้ค่ะ แปลงนี้เราเพิ่งเปิดใหม่นะคะ มี สิบสอง แปลงนะคะ ตรงที่เปิ้ลยืนอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้จะเป็นแปลง B นะคะ แปลง B ก็จะชิดติดกับถนนฝั่งนู้นจะเป็นแปลง L นะคะ A B C D E F นะคะ แล้วก็จะเป็นตั้งแต่เป็น L ไปเรื่อยๆ L K I จนถึง G นะคะเนี่ยค่ะ สิบสอง แปลงแปลงละหนึ่งไร่ค่ะ รีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะ แล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ